ทีนี้ก็ ไหว้บวงสรวงเรียบร้อย เมื่อกี้แบบว่าจังหวะที่แบบว่าสาดข้างหน้าพระพิฆเนศนะ ร่มๆนะแต่พอไปยืนปุ๊บเรียบร้อย สว่าง แล้วข้างหน้าคือมีโต๊ะสแตนเลส รีเฟซ ตายนี่คือเป็นไง ติดแล้ว
อุ้ยแกร้อนมากเลยเราแม่เริ่มละเริ่มละ ไม่ได้ ตอนจบอะไร อุ้ยเป็นไงบ้างอ่ะลูกดิ้นหรือเปล่า น้องดิ้นไหม
ไม่ลูกดิ้นมากวันนี้
อุ้ย แม่ว่าไงใช่เราเล่นกับนางร้องไปเรื่อยเลย
สวัสดีครับ
อะไร เห็นไหมฉันไปด้วยฉันจองจริงฉันจองซื้อเค้ก รูปรวยกู
อ้าว
อ่ะแล้วถ่ายเหมือนเขาคู่กันเลยเขาไม่ได้คู่กันนะคะ น่ารักน่ารัก
จะได้คู่กันนะอ่า อากาศดีๆนะลูก
ดีมากเลย อากาศสดใสมากเลยครับเหมาะกับวันบวงสรวงที่สุดเลย
เออ
เวลาที่ ดวงดาวอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ
จะกี่ดาว กี่เดือน ผมก็จะหามาให้
ฐาน ขอให้ชีวิตนี้เป็นการ reset ครั้งสุดท้ายของพวกเรา ถึงเวลาจริงๆ ก็แอบอดตื่นเต้นไม่ได้นะ
ทุกคน
คือรบกวนเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินพรมแดงด้วยนะคะ
จารี
คะ
หันหลัง
หันหลัง
อ่าขอเสียงกรี๊ดนะคะแล้วก็ปรบมือดังๆเลยให้กับ Official Trailer ของ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวค่ะ เลิศมากเลยนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูกันได้สำหรับตัว Official Trailer ตัวนี้นะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับเราจะได้รับชม อี พี หนึ่งกันในวันที่ สอง มิถุนายนนั่นเองนะคะ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะคะ ทุกวันจันทร์เลยเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็